ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น เกมนี้นั่นเองนะครับเกม I นะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นบน PC นะ โอเค อันนี้ผมกะระยะเองนะ กะระยะว่า ปุ่มกดมันอยู่ตรงไหนนะที่จริงมันต้องเปิดให้มองนะท่านผู้ชม ผมกะระยะไง อันไหนวะ อ๋อโอเคนะครับ ซึ่งมันจะดูแหลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เล่นแบบเป็นโหมด sandbox นะท่านผู้ชมเดี๋ยว ไม่จะล้มเหมือน ครั้งก่อนไม่ได้นะ โอเค นะครับ เข้ามาเลยไม่มีนะ ไม่มีไอนะครับ แล้วก็อะไรอีก โอเคนะครับ ทำไมมันดูแปลกๆจังวะ ก็ว่ามันดูแปลกๆหน่อยเนาะ นะ ไปดูโคตรแปลกเลย ไปทำอะไรใส่ไมค์หรือเปล่าวะ นะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดู frame rate ดิครับ อันนี้ผมเปิดกล้องอยู่นะ frame rate ไม่รู้มันอยู่ไหนนะบางครั้งมันก็กวนเท้าปิดนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะ โอเคสำรวจหมดแล้ว โอเคมีอะไรไหม กดตัวไหนวะ โอเคนะ โอเค นี่เราเดินทะลุบันไดได้นะเนี่ยนะครับ ผมต้องนั่งหลังตรงตลอดเลยนะครับผม โอเคไอ จะเก็บทำไมวะโหมดนี้เป็นโหมด sandbox ตามหลังมันจะมาตอนห้องที่3ใช่ไหมเนี่ย sandbox คือไม่มีผีนะ เราจะมาทดลองก่อนไงคือแบบเราครั้งแรกไงก็ต้องแบบเราไม่มีผีนะท่านผู้ชม โอเค เราไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มาสูงหรือปาก เหมือนเรื่องมากเลยเรื่องไม่เนี่ย สายเป็นเลยวะ นะโอเค เราจะขึ้นชั้นไหนก่อนดีเอาชั้นล่างก่อนเนาะนะ อ๋อ เมาส์ลวนละเมาส์ลวน โอเคนะ โอเค กด โอเคแล้ว เข้าไปเลยครับ นี่เจอแล้ว อันนี้ไปคลิกขวานะท่านผู้ชม เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้เป็นอะไรวะ ลวนเหรอ หรือว่าไง มันลวนแล้วเปล่า โอเค โอเค ไป ซึ่งงงว่าอ๋ออันนี้แบบ เฮ้ย เล่นในคอมทำไมมันเป็นแบบมือถือวะ ก็มันคือโปรแกรมอะไรนะ จำลองนะครับ จำลองของมือถือนะ คือเราสามารถโหลดแอปอะไรได้นะครับ ก็เหมือนกับมือถือละ เหมือนเล่นมือถือบนคอมนะท่านผู้ชม นะ โอเค มันไวไปปะวะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเลยนะครับ นี่ ผมตั้งปุ่มไว้เรียบร้อยนะครับ มันก็เลยไม่เห็นเลย แล้วเราขึ้นบนคอมก่อนนะฮะ โอเค เข้าไป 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 มันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย เอาแล้วเมาส์ อ๋อ โห frame rate ตกอย่างเยอะเลย โอเค ไม่ใช่ผมทำเหมือนกด เหมือนว่า เอาของมือถือมาแล้วก็มากดนะ นี่ ที่ผมถอนเมาส์มาเห็นไหม นี่นะ นะครับ นะ แล้วก็ออกให้ดู นี่นะครับ นะ มันเป็นแล้วนะ โปรแกรม BlueStacks นะครับ อ้าว เฮ้ย ทำไม เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ดันถอนไม่ได้ เฮ้ย กดเท้ามาเนี่ย โอเค โอเค เกือบได้ติดตั้งใหม่แล้ว ไม่ใช่ติดตั้งดิ เกือบได้เข้าใหม่แล้ว โอเค มันจะชอบเป็นแบบนี้บ่อยนะ โอเค ตอนนี้เปิดแล้วเหรอ รู้ไหมฮะทำไมผมตั้งปุ่มกดมันโดนตลอดนะ เพราะว่าผมตั้งไว้ตรงกลางไง ตรงกลางมันจะโดนตลอดนะ ไอ้ดอกมึงเอ้ย กวนตีนกูอีก คือเกมนี้มันเป็นแนวหลอนนะ เขาก็แบบให้หลอนๆ ครบแล้วว่ะ กดวิ่ง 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 เฮ้ย เปิดสักหน่อย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวพาไปดูของดี ไปดูเดินไป ไปกับฉันแล้วนะความมันเป็นเหมือนดังฝัน ให้ดูก้มลงแล้วถอดกางเกงออกซะ เฮ้ย ตั้งปุ่มเป็นตัวเลขอะไรวะเลข3ป่ะ จริงด้วยนะ ผมจะอ่านให้ฟังนะสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านนะครับ โอ้โห มันมีหลายอันเลยเหรอวะ <coughs> มันมีหลายอันเลยนะครับ <coughs> โอ้ย เจ็บคอมากเลยนะท่านผู้ชม นะ เรามีเวลาอยู่นะ แบบ เดี๋ยวไปอ่านที่หลังดีกว่า โอเค 30 เฟรมก็ยังดีอยู่เว้ย ดีกว่าเหลือตั้ง น้อย เฮ้ยกันแล้วทุกบ้า เอ๊ะมันต้องอย่างนี้ เพิ่งตั้งค่ามาแค่ครั้งเดียว กระโดด เอ้ย ลืมไปว่ากระโดดไม่ได้ เอาเข้ามัว เอาเข้ามัว เข้ามัว เอา อะไรของมันเลยเนี่ยฮะ กูนี่แหละทำ โอเคนะครับผมนะ โอเค อ้าว เฮ้ย ดงซวยจริงๆนะป่านี้ โอเค โอ้โหแล้วจะกดโดนเทมทำไมล่ะเนี่ย ตาย10นะครับเพราะว่าผมอะไรนั้นเล่นนะครับ นะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดกล้องมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะก็ดีนะ บางครั้งมันกวนตีนไปอยู่ฝั่งซ้ายที่คุณกำลังดูอยู่นะครับอันนี้ผมว่าไม่เล่นนะ นี่ frame rate ก็เยอะอยู่นะครับนะ โอเคนะครับผมซึ่งใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ ขอจากไปลาไปกันไม่ได้จากไปตลอดกาลนะเว้ย <laughs> ก็ไปทำการบ้านก่อนนะยังไม่ได้ทำเลยนะโอเคนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย <coughs> พอ